สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
iCook ครับ
มาแล้ว
หายไปนานไหมครับจัด
นานแล้วยุ่งมากยุ่งโอ้ยุ่งยุ่ง
ยุ่งมาก วันนี้ครับ ผมเห็นมีไอ้กระปุกอะไรเนี่ย แดงๆ มีเส้นสปาเกตตี้ มีโหระพาด้วย มีอะไรเนี่ย วันนี้เราจะมาทำอะไรครับจัด
สปาเกตตี้ของ creative มากเป็นไอเดียใหม่
อ๋อ มีความเป็น creative ของเยอะ
ใช่
<laughs> ดูสำเนียงได้ไหม creative
ใช่ ไม่ธรรมดาเด็กๆชอบอันนี้
ชื่อว่าอะไรนะ วันนี้ชื่อว่าอะไรเมนูนี้ ชื่อว่าอะไร สปาเกตตี้อะไรดี
สปาเกตตี้อืม marriage spaghetti marriage
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้สปาเกตตี้แต่งงานอะไรเนี่ย มันจะทำยังไงและมีส่วนผสมอะไรกันบ้างอย่างแรกก็บอกแล้วว่าสปาเกตตี้ครับ
อืม
ต้องเป็นเส้นสปาเกตตี้ครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นเส้นประมาณนี้ อันนี้เขาบอกเบอร์ 4 แต่บางยี่ห้อไซส์ขนาดนี้ก็เบอร์ 3 ก็แล้วแต่ก็ดูให้มันใกล้เคียงกันเนาะ ต่อด้วย
hot dog
hot dog
hot dog คนไทยไส้กรอก
จัดบอก ต่อด้วย onion ครับ หอมใหญ่นั่นเองครับ garlic
garlic กระเทียม
ซอยนะ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆ ซอ
sauce
ส
spaghetti sauce
จะมีเป็นซอสเห็ดเอยซอส
ใช่ มี ซอสหวานหวาน
ซอสหวาน ซอสเผ็ด ซอสอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อีห้ออะไรก็ได้ basil
basil
fresh basil
ของไทยก็คือโหระพา โหระพา
หัวละพา
แล้วก็อันนี้เลยครับ ชีส
Parmesan
พอร์มาชอน
Parmesan cheese อิตาลี
หรือบังเอิญว่าที่บ้านมีอยู่แค่นี้ และไม่มีตัวนี้ ไม่ต้องซีเรียส
อืม
ไม่ต้องซีเรียส เพราะว่าหัวใจของมันก็จะอยู่ที่เส้นไส้กรอกและอะไรพวกนี้
ครับ
อันนี้ก็ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับแต่อันนี้เรามีเรา
ไม่ optional
อันนี้เรามีแล้วก็เลย
option
โอเค ให้จัดเริ่มเลยครับครับ
โอเค สนุก
อ๋อ เอามาเสียบอย่างนี้
ใช่
อ๋อ เอาเลย
หนึ่งชิ้นใส่ประมาณ10เส้น Alien
เอเลี่ยน
UFO
โอ้
Satellite
จัดนะครับ อันนี้จัดไปได้ไอเดียมาจากไหนยังไงอะครับผมถึงได้
เพราะว่าที่สหรัฐ
สหรัฐ
เพื่อนเพื่อนผมเป็น chef
เป็น chef
แล้วก็อันนี้ของไอเดียของเพื่อน
ครับผม
แล้วก็ใส่รูปใน Facebook
ครับผม
แล้วก็แชร์ให้ผมดู ผมคิดว่าโอ้ไอเดียดีมาก
อ๋อ อ๋อ ไอเดียดีมาก ทีละอันนะครับ ก็ปักกันไปทีละอันจัดอะไร
อ๋อขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจหิว เออ ได้
จัด
ได้ไหม
โอ้โห
โอ้
โอ้โห จัดบอกว่าจัดขี้เกียจแล้วอะจัดบอกว่าจัดหิว เล่นเป็นกำลงไปเลยอะโอ
อ๋อไม่ไม่สวยเห็นไหมไม่ดีเห็นไหม
้ ไหนดูดิไหนดูดิไหนดูดิ เออแนวดีแนวดีเอา
อันนี้โอเคอันนี้ไม่สวย
จริงๆแล้วคือการทำอาหารมันก็เป็นเรื่องสนุกสนุกนะจัดเนาะเอาละครับจัดเราก็เสียบแล้วทิ่มแทงออกมาหน้าตาแบบนี้แล้วเราจะทำไงต่อครับจัดครับ
ต้มใส่เกลือกับมันน้ำมันนิดหน่อยไหมเพราะว่าตอน
ได้
ต้มเส้นใช่ไหม
จะได้ไม่ติดกัน
ใช่แล้วก็เกลือให้ต้มเร็ว
วันนี้ทำอะไรก็แบบมีก่อสร้างอะเสียงดังอะจัดเสียงดัง
เอ้ย
นั่น
อะไรวะ มันเสียงดัง เงียบ ได้ไหม ขอบคุณครับ
เงียบเลย
เออ
โอ้เดือดแล้วจัดลองเอานิ้วจุ่มเลยไหม ไม่ได้เนาะ
ไม่ใส่เลย
ใส่เลยใส่เลยปั๊บ สนุกมากเลยทำอาหารกับจัด
สวย
สวย ระหว่างรอครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับก็จะทำ sauce ควบคู่กันไปเลย
บริษัทไม่ใส่กระเทียมกับหอมใหญ่พอ
เราก็เลย
ใส่เพิ่มนิดหน่อย
ครับผม
แล้วก็ให้ดูดี ให้ดูดีขึ้น
ต้มเราก็ยังไงครับตั้งไฟแรงไหมครับจัด
ไม่อุ่น
อุ่น
แค่นี้
อ๋อให้ไฟแค่อุ่น
เพราะว่าสุกแล้วให้อุ่น
และเดี๋ยวจากนี้พออันนี้สุกแล้วเราก็จะเอาอันนี้ใส่ลงไปในหม้ออันนั้นป่ะครับจัด
ไม่
ไม่อีก
ใส่จานแล้วก็ใส่ sauce ข้างบน
อ๋อ
แล้วก็
ราดลงไป
ใช่แล้วก็ใส่ชีส
ชีสกับ
แล้วตอนนี้ใส่ basil
basil
fresh basil นิดหน่อย หอมไหม
หอมหอมอันนู้นด้วย
หอม hot dog
หอม hot dog ด้วย อันที่จัดเนี่ยยัดลงไปทั้งดุนเนี่ยครับนี่เลยเพราะถ้าพระคุณลุนช่อง มันระเบิด ออกมาเป็นชิ้นนี้แต่ก็ไม่เป็นไรครับอันอื่นๆมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อย่างนี้ควรจะแทงสปาเกตตี้ทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้นนะครับไม่ใช่เอามาเป็นกำแล้วปักอย่างนี้นะครับอันนั้นไม่ใช่นะครับอันนั้นใช้กับวิธีการแก้บนหรือไหว้เจ้าที่นะครับ เอาขึ้นเลยนะจัดนะเอาละครับ หลังจากที่เราก็ต้มเส้นออกมาแล้วหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับนี่ดูดีไหมครับยังไม่เสร็จครับยังเหลือขั้นตอนอีกขั้นตอนนึงก็คือ sauce ยังครับยังไม่เสร็จครับยังมีไอ้เจ้านี่ครับชีส
อร่อย
อร่อย basil
basil
จัดวางเลยครับ
ให้ดูดี
ให้ดูดีให้ดูดี วางเข้าไปมีความเป็น art นิดนึงก็ดูมีความเป็นศิลปะมากขึ้นเอาละครับและนี่ก็คือหน้าตาของสปาเกตตี้ที่มีชื่อว่า
Marriage Spaghetti
Marriage Spaghetti ครับเยี่ยม หอมครับ
ง่าย
ง่าย
ทำง่ายมาก
ดูแลสนุกด้วยครับ
ใช่
น่ารักครับ
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
Creative
สุดๆ art
เรียกอะไรนะศิลปิน
อะไรอะศิลปิน
Artist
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 artist ก็คือแบบศิลปิน
ศิลปิน
ผมขออนุญาตเลยนะครับจะซึมลงมาอย่างนี้ครับซึมลงมาอย่างนี้ครับ เดี๋ยวนะครับ
อร่อยไหม
Very good
อืม อร่อย
อร่อย ใช้ได้
อืม
ที่สำคัญคือเหมาะสำหรับทำโชว์หญิง เดี๋ยววันนี้พี่ทำกับข้าวให้ทานนะจ๊ะมาที่คอนโดพี่ไหมมาแค่พี่แบบพี่เอกเก่งจังเลยทำอาหารเป็นด้วยอ่ะโชว์เลยปั๊บเสียบทีละอันปั๊บปั๊บแต่หารู้ไหมในใจเดี๋ยวอันนี้กูเสียบไส้กรอกก่อนเดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเป็นเรื่องเดี๋ยวเป็นเรื่องเดี๋ยว
ทำอะไรอยู่นะคะ
พี่เสียบไส้กรอกอยู่จ้ะดูดีเลยดูดีแม่เห็นนะหารู้ไหมชะตาจะขาดแล้วมึง เมนูนี้ครับผมกับจั๊ด confirm ว่ามัน เยี่ยม จั๊ดทำหน้าก่อยๆ